ระวังนะครับ ระวังนะครับระวังเด็กระวัง ระวังเด็กด้วย ระวังเด็กหน่อยนะครับ ใจเย็นด้วยใจเย็นด้วยนะ ระวังเด็กด้วยนะครับระวังเด็กด้วย
พี่น้องเอ้ย มื้อเพิ่นโยนซองแดงเนาะ โปรยซองแดงอยู่หน้าเวที สาวบึงกาฬเล็บเขียวเท่าปานนี้บ่ทันได้เซาเขียวอยู่ บ่ได้แย่งนำหมู่เดะจ้ะ พู้นอยู่ท้ายท้ายพู้น เขาเจ้าแย่งกันเซมา แบบว่าแย่งกันแบบว่า รุมเข้าไปน่ะแหม แย่งกันคักหลายแบบ มันชนกันน่ะแหม ตำ โอ๊ย จักเหยียบเด็กน้อย จักเหยียบผู้เฒ่า เหยียบเล็บ <laughs> นิ้วโป้ตีนสาวบึงกาฬเขียวเท่าซุมื้อนี้ล่ะ พี่น้องเอ้ย อั่น คันสิว่าดีก็ดีอยู่เนาะ แต่ว่าคันสิว่าอีกจั่งหนึ่งมันก็บ่ดีปานใดพี่น้อง แย่งกันคักโพด เอฟ ซี ก็ดาย แย่งกันโสล้มโสเป็น เหยียบกัน ดึงกัน หยุมกัน โอ๊ย จักสิว่าจั่งใดเบิดคำสิเว้า เล็บเขียวเท่าเดี๋ยวนี้ล่ะ สาวบึงกาฬน่ะ เขาเจ้าเหยียบนิ้วโป้ตีน